เปิดประวัติทมยันตีนักเขียนชื่อดังหลังเสียชีวิตในวัย แปดสิบห้า ปี ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนักเขียนชื่อดังอย่างคุณหญิงวิมลด้วยนะคะ คือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่มีกรณี เฟซบุ๊ก สมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการโพสต์แสดงความอาลัยยิ่งต่อการจากไปของคุณหญิงวิมลศิริไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่ามีการออกมาโพสต์แสดงความอาลัยอะเนาะ คือสำหรับคุณหญิงวิมลศิริไพบูลย์ค่ะ เธอเนี่ยเป็นนักประพันธ์นวนิยายชาวไทยนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรียกได้ว่าสิริรวมอายุแล้วเนี่ย แปดสิบห้า ปีแล้วค่ะ โอ้โห นามปากกาที่เธอเนี่ยเป็นที่รู้จักโด่งดังนะคะ หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีค่ะ ในนามของนักเขียนนะคะ ก็คือทมยันตี ลักษณวดี กนกเลขา โรสลาเรน วัสสิกา มายาวดี แล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผลงานเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น คู่กรรม ทวิภพ ค่าของคน อุบัติเหตุ ดาวเรือง ล่า เวียงกุมกาม พิศวาส ดั่งดวงหฤทัย คำมั่นสัญญา พี่เลี้ยง เลือดขัตติยา ใบไม้ที่ปลิดปลิว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งมีการสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์หลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียวนะคะ เธอค่ะจบการศึกษาระดับประถมแล้วก็มัธยมศึกษาจากโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ จากนั้นก็ได้มีการไปศึกษาต่อในคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังภายหลังเนี่ยเปลี่ยนมาศึกษาในคณะพาณิชยศาสตร์แล้วก็การบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เธอเองเนี่ยเป็นนักโต้วาทีของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ร่วมกับคุณสมัครสุนทรเวชแล้วก็คุณชวนหลีกภัย แล้วก็เธอเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ค่ะหมดไปกับการอ่านหนังสือในห้องสมุดหลายต่อหลายแห่งเลยทีเดียว เธอจึงตัดสินใจเอาละไม่ไปสอบเพื่อรับปริญญาละ ทำให้เธอเนี่ยสำเร็จการศึกษาในระดับอนุปริญญาแทนนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้ศึกษาระดับชั้นปีที่สาม เพื่อนของเธอเนี่ยจึงได้มีการชักชวนให้ไปสมัครเป็นครูสอนวิชาภาษาไทย เพราะว่าเธอเนี่ยก็เก่งแบบเรื่องการเขียนเรื่องอะไรอย่างนี้พอสมควรนะคะ แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ เธอเนี่ยจึงลาออกไปนะคะ เพื่อไปประกอบวิชาชีพครูนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้มีการเขียนหนังสือไปพร้อมๆกันด้วย ต่อมาเนี่ยจึงได้เลิกสอนหนังสือนะคะ แล้วก็หันมาเขียนหนังสือเพียงอย่างเดียวจนถึงปัจจุบันค่ะ ก็คือเลิกจากการเป็นครูแล้วก็มาเอาดีทางด้านการเขียนอย่างเดียวแล้วเธอชอบเขียนหนังสือนะคะ แล้วก็เรื่องราวของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกคนคงจะรู้จักกันดีค่ะสำหรับวงการของนักเขียนนั่นเองนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับเธอด้วย แล้วก็ครอบครัวเธอด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม